โดยเจ้าหน้าที่จะเห็นลูกบอลออกรางวัลและลูกบอลหมายเลขคละกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะคะเจอกันคือเก่า
เมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะทดสอบสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก
อยู่บ้านของเจลอตเตอรี่นะคะมาลุ้นรางวัลนำกันมื้อนี้พี่มาดามกับมานำเนาะค่ะ
จับช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่
มื้อนี้
สวัสดี FC แม่หมูค่ะ
รองรับด้านหน้า และเจ้าหน้าที่จะเสี่ยงลูกบอล
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาดามเพิ่นมาลุ้นในเก้า 93 กับ
มาลุ้นนำกันค่ะ
หมายเลขต่อไปค่ะ
03เพิ่นมาดาม
เอามาเบิ่ง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
จะเป็นจังใดงวดนี้
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่หนึ่งพี่น้องลุ้นน้ำกัน
เอาค่ะผู้ชม
มาแล้วมาแล้ว
เอาค่ะผู้ชม
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาลุ้นนำกัน
สาธุเด้อปูเด้อ
เอาอีกแล้วค่ะผู้ชม
สุขใส่อยู่ใส่สองตัวตรงๆเด้อปูเด้อสาธุพี่น้อง เอา
บ้าวเฒ่าเล่นกองแล้ว
ไหวอีกแล้ว
ไหวอีกแล้ว
แสงในพี่น้องแสงสะท้อน
ไหวสุงวด
สาธุ
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เลขที่ออก
ยังว่าเขาศูนย์ยัง
60
โอ
6
้
0
60
0
6 0
โอ้
ซื้อ
60
โอ
0 ฟังอี
50
้
กครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัว
โอ้
งวดวันที่ 16
6 0
60
พฤษภาคม 2567
อุ้ยปู40 เบ้า
6
เลขที่ออก
เฒ่า
0
60
ออกหมดรถอีกแล้ว 60ครับท่านผู้ชม
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออก
ของเจลอตเตอรี่เลยเนี่ยเขาของเจลอตเตอรี่เนาะ 60
ปู
ไป
60
ท้าย
40กับ
ครบแล้วนะคะ
รถแล้วไหม
ปู40 กับ 6061
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งมีเงินรางวัล
เอา
โอ้ 60
รางวัลละ6 ล้าน
ค่ะผู้ชม
พี่น้อง
บาทรางวัล
เลขท้ายออกแล้วค่ะ
เอา
ข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
60นะคะจังทะล่อ
เนาะโอ้พอเป็น
เงินรางวัลละ
รางวัลที่หนึ่งน้ำ
90 พี่น้อง
ซื้อ
100,000 บาท
กันค่ะ
40 50
ค่ะ ได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6
ท่านผู้ชม ลุ้นน้ำกัน
เอาค่ะผู้ชมมาลุ้น
หลักค่ะ
นะครับ
เจลอตเตอรี่กับแม่พอดี
โอ้เสียดายเป็น90กระบอกนะเป็น6เป็น60เอารางวัลที่หนึ่งสาธุเด้อปูเด้อ
รางวัลที่หนึ่ง
สุกใส่อยู่ใส่สามตัวตรงๆสาธุ
งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เลขที่ออก
เอาพี่น้อง พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ออกไปเลยเด้อ
205
205 690
90 90 690มาแล้วมาแล้วมาแล้ว90มาแล้ว
90
แต่ไม่ได้
90 พี่น้อง 90
ตาย ได้ยังไง
โอ้ย
0
90 มาแล้วพี่น้อง
เอาค่ะผู้ชม
อีกแล้วรถ
บ่าวขับเถาได้โห่อีกแล้วค่ะผู้ชม
แม่บ่ได้เอาว่ะ
โอ
ราง้วัลคือ
โอ้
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 ยโอ้ยบ่เสียปู
205 689
โอ้
รถเขาออกอีกแล้ว
โอ้ท่านผู้ชม
จะเป็นเจ้ฝันแม่นเนาะเออ
9
90 690
แม่นอยู่เพิ่นฝันเพิ่นก็
ปาด
มาเก้
บ่เอาได้เจน่ะ
205 691
ปาด
690
เจลอตเตอรี่
มา
โอ้
แม่
จะเป็นเจ้
เอาเลย
โอ้พี่น้อง
ฝันแม่นเออฝันแต่ว่า
โอ้
ที่หนึ่งที่สองที่สามที่
เขา เออ
90 เอาเจมาทั้งพี่ด้วยเจ
สี่ที่ รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัล
เจเอาพี่เจ เอาเจลอตเตอรี่
90 เพิ่นน่ะ
ข้างเคียงจำนวนสองครั้ง
เพิ่งมาเจมาทั้งพี่มาพี่มาพี่
สองตัวสองครั้ง
มาใส่มาหัวมาดามหัวมาดามหัวมาดามหัวหยังโอ้ไป
ยางมาพี่มาเป็นยาง มาพี่
คุณน่ะ
ไปเลยไปเลยเจ๊
เจแล้วหัวตะมาท่านผู้ชม
คุณน่ะ
ไอ้
เอ
อ๋อโอ
สาวเสีย้มันบ่
พี่น้อง
ปูกันยังว่าบ่เสียปู
คุณน่ะ
โอ้
ยังว่า
เจแล้วเพิ่งมาลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
ปาด
ก็ว่ามา90
เอาค่ะผู้ชมบ่าวเฒ่า
พี่น้องความฝันบ่าวเฒ่า
แม่นบ่าวเฒ่าโอ้
เห็นบ่ ผู้เฒ่าบอกว่าศูนย์แห้งศูนย์คัก
เป็นรถเจ้าของอีกแล้ว
พี่สาวบ่าวเฒ่ากะ903 กับ 90
เออเนาะแม่นโอ้
ป๊า
เพิ่นห้องอยู่หน้าบ้านไม่ติเอมาดามที่ผมฝันว่า
ด
แม่นเออ
กูศูนย์กูศูนย์ขันฝันเห็นแล้วเป็น90เหรอพี่น้อง
โอ้ แม่นอยู่ก็
เอาไปเบิ่งน้ำกัน
มาดามได้ปะล่ะได้อยู่จ้ะ
เอาค่ะผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันนะคะว่ามีสำนัก
เอาไปเบิ่งน้ำกันนะครับผม
ดีใจน้ำอยู่จ้ะ
ใดเขาแน่นะคะผู้ชม
มาดามก็โชคดีอยู่พี่น้อง
ที่แน่ๆดีใจ โห่นะคะผู้ชม
เอาไปน้ำกันครับผม
เจ๊ฝันกับว่า ลาเบ้าเท่ามันออกเบิดชุดโตจี้โตนั่นเห็นบ่
โอ้
ป๊า
ใช่ล่ะ
ดละแต่ว่าสลับตำแหน่ง
ป้า ดมัน
ท่านผู้ชม
ซื่อๆเนาะ
สลับกันจะเจ้ามันหน่อยเอฟซี
ให้แม่นหา 90 นี่โอ้
5690ปาดออกสุดโต
89 919
ป๊า
ทะเบียนรถเจลอตเตอรี่ออกสุดโต
ด เจ๊
สลับ6กับ5
จะเบ้าไหนเจ๊แล้วนะโอ้ยเบ้าเท่าก็เป็นจังสั้น
เอาค่ะผู้ชม
พี่น้องเอาไปเบิ่งน้ำกัน
ไปเบิ่งน้ำกันนะคะ
สำนักไหนเนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยกันท่านผู้ชมนะครับเนาะโอ้นะครับ สันอยู่พี่น้องสันอยู่นะครับบ่าวเฒ่าฝันคักฝันแน่พี่น้องผู้เฒ่าศูนย์อยู่หน้าบ้าน กูศูนย์ท่านนะครับเนาะบ่ต้องตียังไร9009บ่าวเฒ่าให้ว่ากลับตัวน้ำบิง0กับ9ท่านผู้ชมความฝันบ่าวเฒ่านะครับเอาไปเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่สาวบ่าวเฒ่านี่ครับผม
เข้าตรงๆเลยนะคะ90
90นะครับฝันว่ายายเฒ่ากับแม่เอาลอตเตอรี่มาให้แล้วเพิ่นฝันย้ำโทรบอกบ่าวเฒ่าว่า พุ่มนะครับหรือเจ้าที่ว่ากูเหยียบไปให้แล้วเห็นป่ะครับผม90ตรงๆนะครับเนาะเจ๊ลอตเตอรี่นี่ครับฝันมันคักงูตัดหนารถนี่ครับผม โอ้
ใครแม่นตัด60ให้นำเนาะโอ
6590 นะครับมันเป็น้5690ถ้าตัด60ให้น้ำนี่กับเขาด้วยครับทั้งบนทั้งล่างเจ๊ลอตเตอรี่ฝันนะครับเนาะ
ค่ะ
จากนครพนมกับมาทั้งเก่าทั้งศูนย์นี่เพิ่นว่านะครับเด่นเก่ากับมาอีหลีศูนย์ตัวร่องกับมาศูนย์นะครับท่านผู้ชมจากเมืองเลยเลขดังเลขกระแส0990นะครับท่านผู้ชม อันนี้ท่านมหาพี่น้องเห็นไหมครับ ท่านมหาเห็นตัวแดงๆนะครับผมท่านมหาไปหามาก่อนมือออกนะครับไปมามือว่านนี่แหละ ท่านบอกว่า390เห็นตัวแดงๆเลยบ่าวเถาเลยตัดให้90นี่ครับ90ตรงๆนะครับผม ปู38นะครับมาครบบนเห็นไหมครับปูให้ตัวร่องคือปูว่าเก้านี่อยู่หลักหน่วยเด้อบนวิ่ง9 9อยู่หลักหน่วยเห็นไหมครับตัวร่องคือ09มา09 90นะครับผมเอาปู40 60ตรงๆแต่ให้บนมาล่างนะครับให้บนมาล่างนี่ครับแม่นอิหลีนะครับแม่นคักก็คือพระบวชใหม่ ไปตั้งแต่ตรงงวดเพิ่นก็ให้หา90ท่านผู้ชม เน้นเลข9009เห็นตัววงว่าพี่น้อง9009ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมและก็ชุด16คู่เน้นบนกันล่าง นะครับเน้นบนกันล่างเห็นบ่เน้นเก้าคือ90นะครับหลักร้อยบ่เขามาตัวเน้นเลยครับ90ให้เน้นบนกับมาบน90นะครับสรุปโค้งสุดท้ายนะครับผมให้4คู่เท่านั้น
90 นะคะ
หาให้ได้เพิ่นว่า90ตรงๆนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของพระบวชใหม่พี่น้องเก้ามาหลักสิบไอ้ศูนย์มาหลักสิบเก้ามาหลักหน่วย แม่นอีหลีนะครับ พระบวชใหม่ท่านผู้ชม ไปเร็วๆนะพระอาจารย์วัดป่านะครับผม90มาตรงๆ90มาตรงๆนะครับย้ำความฝันนะครับ ความฝันเพิ่นว่าทะเลาะกับบ่าวเฒ่าสองคืนนะครับบ่าวเฒ่าว่าเลขออก905เพิ่นว่าออก903นี่ครับ90นะครับก็ตรงชุดที่เพิ่นให้90ตรงๆนะครับแม่ออกวัดนะครับแม่ออกวัดป่านี่ครับผม เพิ่นว่าถ้าฝันเห็นพ่อนะครับเลขออกถ้าฝันเห็นพ่อเพิ่นที่เสียชีวิตนี่เลขจะออก90 90อีหลีนะครับผม
ตรงๆเลยนะคะ
ตรงๆปู่ที่พักสงฆ์095เกือบ3ตัวแตก นะครับวงไห้ 09 แมน
โอ้เพิ่นก็ย้ำให้คักเด้ปู่สำนักสงฆ์นะคะ
วงไห้09มาก 90ไปเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อเร็วแน่นะครับท่านผู้ชมนะครับโอ้ยังสั่นอยู่พี่น้อง
ค่ะ โอ้
นะครับปู่ทุ่งฝนนี่ครับวงไห้09มาก90นะครับปู่ทุ่งฝนนี่ครับผม
เน้นให้สองคู่เลยเนาะ
เน้นให้สองคู่โอ้เขาทั้งบนทั้งล่าง
อันที่ว่า ร่างทรง ร่างทรงเพิ่นจับให้เด้09 90นั่นดิ
นี่ครับ
ค่ะ
0660มาตกครับแตกบนแตกล่างปู่ทุ่งฝนครับเขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
ที่ว่าปูลงนะคะ อืมค่ะ
นะครับเข้าบนเข้าล่างปู่ทุ่งฝนนะครับผม06 09โอ้แตกบนแตกล่างนะครับท่านผู้ชม ปู่บึงการนะครับเม็ดเดียว109นะครับ09มา90นะครับผมปู่โนนสวรรค์ดับแม่นบ่พี่น้อง ดับเลขดัง ดับ91 92นี่เบ้าเท่ารถจัดหนักคือกัน91 90เน้นให้นะครับผม
ปูวงให้เลยนะคะ
วงให้เลย90ปูวาเลขติดมานํกันนะครับวงให้90กับ94มา90ท่านผู้ชมนะครับปูสายตัดนะครับท่านผู้ชม ล่างนะครับล่าง
ตรงๆเลยนะคะ
นะครับมาตัวรองเน้นให้39กับ30มาตัวรอง60นี่60กับ31ตัวรองมา60ตรงๆนะครับสูตรทำเงินของปู่ก็แม่นจริงนะครับ
โอ้สามตัวแตกเลยเนาะ
ฐานในตารางอีก3 ตัวแต่ว่าชุดที่ปูจับให้06ตัดตัวไหนออกตัวนั้นตัด06มา60วิ่งให้เด่น0ท่านผู้ชม0มาบนมาล่าง
ค่ะ แม่นค่ะ
ท่านผู้ชม นะครับพอสักให้ต้องงวด90นะครับให้ต่องวด90แต่ว่าชุดที่พอสักเน้นให้คือโค้งสุดท้าย70เม็ดเดียวพี่น้องเสียดายพี่ชุดที่ให้ต่องวด นะครับผมมาไปหาพอสัก ให้ก่อนออกที่พอสักเน้น70พี่น้องน่าเสียดายนะครับผมเอา
หลักร้อยเพิ่นก็แม่นที่บ่าวเฒ่า670เพิ่นให้หั่นดิหลักร้อยหลักร้อยก็แม่น
หลักร้อยนะครับผม
อืม ค่ะ
หลักร้อยพอสักมี3หลักร้อยมี3มี6มี 7มาที่6นะครับเขาที่6หลักร้อย
มีเจ็ด ค่ะ
นะครับผม อาจารย์สิงห์นี่ครับ ชุดล่าง09มาบน9ชุดบนเห็นเน้น9อยู่พี่น้องบริจับ90ล่างนี่ครับผมล่างให้09 90ไปบนบนให้เด่น7ร่อง9ช่างเสนี่ครับเป็นขอกับพุ่มเจ้าที่อยู่หน้า นะครับผม
โอ้เนาะ
โอ้นี่ครับ 063 บ่าวเฒ่าเลขกันให้ 6 กับ 9 นะครับ เป็น 093 กับเข้า 90 09 อยู่ครับผมนะครับ ปู่ 05 นะครับ เน้นหางเดียว 092 ถ้าตัดกับเข้า
เข้าค่ะ
งวดที่แล้วของเพิ่นถ้าตัดเพิ่นให้ 712
712 แม่นค่ะ
ถ้าตัดกับเข้า 71 งวดนี้
17 ค่ะ
ถ้าตัดกับเข้า 09 90 นะครับ
ค่ะ
เซียนสองดาวนะครับ เซียนสอง
วิ่งเพิ่นก็แม่นเด้บ่าวเฒ่า เพิ่นให้วิ่ง 0 เลย
แม่น เพิ่นให้วิ่ง 0 นะครับ เลขวิ่งเพิ่นให้วิ่ง
ค่ะ
0 เอาบ่าวเฒ่าไปเร็วๆ เลยนะพี่น้องเด้อ นะครับ เซียนสองดาวนะครับ วิ่งบนแม่นอยู่ครับ 8 กับ 9 มาแต่เลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เซียนสองดาวนะครับ เพิ่นบ่ได้จับนี่
เลขติดเพิ่นก็
เลขติดเพิ่นนี่เพิ่นว่านะครับ มี 8 มี 8 มี 9 มี 0 มี 1 เลขติดนะครับผม
8901 ต้องมาให้เห็นเพิ่นว่า
มาเห็นมานำกัน โอ้
มานำกันเลยค่ะ
เพิ่นบ่จับใส่ 90 จับใส่แต่ 08 ท่านผู้ชม เพิ่นเด่น 8 นะ พ่ออ้วน 7 กับ 9 นะครับ เลขวิ่งพ่ออ้วนนะครับ
มา 9
มา 9 นะครับผม จับคู่บ่เข้าครับ ช่างคมเด่นที่ 9 นะพี่น้องเนาะ บ่ได้จับ 90 โอ้เสียดาย
มา 90
นะครับ ของพ่อแต้มกับเขาเลขวิ่งอยู่ วิ่งบนนะครับท่านผู้ชม
เป็นไงบ่าวเฒ่า คือตื่นเต้นแฮง
ตื่นเต้นอยู่พี่น้อง
โอ้
คือฝันได้คักได้แน่ ลอตเตอรี่ตั้งหลายไปออกบนพี่น้องลอตเตอรี่โอ้
เนาะโอ้ เสียดาย
เสียดาย นี่ไหมครับ สลากกินแบ่งไหมครับ
เปิด บ่าวเฒ่าเพิ่นยังสั่นบ่เซาเลยค่ะท่านผู้ชม
ลอตเตอรี่พี่ไหม 90 พี่ไหม พี่ไหม 90 พี่ไหม
จะไปขึ้นเงินใส่ละ
จะไปขึ้นเงินใส่พี่น้อง
พุ้นน่ะท่านผู้ชม บ่าวเฒ่า
เอาท่านผู้ชม
ลอตเตอรี่
เบิ่งบ่าวเฒ่าเสียดายแฮง 90
90 ตรงๆ เลยเด้
90 ตั้งหลายใบ ค่ะ เอาบ่แน่ดิ จะบ่มี 690 หาได้รางวัลที่ 1
เอาเบิ่งดูล่ะ
<laughs> มีแต่ 590
มีแต่ 590
มีแต่ 90 09 ไอ้ต้อยไปขึ้นรางวัลอยู่ซ้ายท่านผู้ชม
เอาบัดทา
โอ้ย
ไปตรวจเบิ่ง บัดทาได้รางวัลเนาะ
นะครับผม
ค่ะ เอาท่านผู้ชม ดีใจกับบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ เอาค่ะ ดีใจกับผู้ถูกรางวัลเนาะค่ะ บ่าวเฒ่าเพิ่นยังสั่นบ่เซาอยู่พุ้นน่ะค่ะท่านผู้ชม
นะครับเนาะ
เอา
90
ค่ะ
นะครับ มีรางวัล ขึ้นรางวัลบ่ได้ มันไปออกบนนะพี่น้องเนาะ ดีใจกับผู้ถูกรางวัลเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดีใจกับผู้ที่ถูกรางวัลเนาะค่ะ ท่านใดที่ยังบ่ถูก แม่หมูจะพาไปตามต่อนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดหน้านะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ